สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน อิสุรภาชาแนลค่ะ จะพาทุกท่านมาดูวิธีการแหย่ไข่มดแดงค่ะ ของนายบารมีถิ่นชีลอง ไม่ได้แหย่ไหนไกลนะคะแหย่ที่ริมโรงเรียนนี่แหละ ริมสระโรงเรียนสังขะค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้เวลาที่แหย่มดแดงไข่มดแดงได้นะคะ ก็คือแป้งมันบ่อบารมี แป้งมันนะคะ เป็นแป้งมัน แป้งมันยี่ห้อใดก็ได้นะคะ เวลาที่เราแหย่ได้แล้ว ต้องเอามาใส่นี้ก่อนใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ต้องมาใส่แป้งมันนะคะ เพื่อ
ให้มันเดินออก
อะไรนะ
ให้แม่มัน
ให้แม่มดแดงเดินออกไปนะคะ ให้เหลือแต่ไข่มดแดงไว้อ่ะมาดูนะคะบารมีกำลังแหย่ไข่มดแดงอยู่
ไข่ใหญ่ค่ะครู
ฮะ
ไข่ใหญ่มาก
ไข่ใหญ่นะ อยู่ใกล้น้ำเนี่ยไม่ได้กินน้ำ
ใช่ค่ะมันจะไข่บ้างถ้ามันอยู่ใกล้น้ำ
ดูอุปกรณ์ในการแหย่นะคะ ก็มีไม้ยาวๆอ๋อนี่เป็นกระสอบวันนั้นใช้หวดนะคะ โอ้ยรู้สึกจะหล่นทิ้งมาแล้วค่ะ
กระหล่นบ้างได้บ้างแบบนี้ค่ะ
นี่วันไหนต้นมะม่วงต้นนั้น
ต้นนี้แหละค่ะครูที่ได้เยอะมากเลยข้ามต้นนี้เนี่ยได้ครึ่งครุ
บ่ ป๊าดรอชมผลงานนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแห
จะครอบหัวครู
ย่ไข่มดแดง อย่าเอามดแดงมาใส่ครูนะคะ
ชมนะคะนี่ลังเดียว
ชมนะอุ้ยมีเยอะอยู่
ได้ไหมครู
ได้ค่ะโน่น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 อยู่ฝั่งโน้น
ไหน โอ้นี่เขาเรียกว่าไข่ใหญ่นะ
ได้อยู่ อุ้ยเดี๋ยว
มันจะครอบหัวครูแล้วค่ะ
อย่าเอาด้วยความแบบเคลื่อนแค้นส่วนตัวนะคะ ก็จะเอามดแดงใส่หัวให้ครูนะตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายโมงค่ะ ของวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 ค่ะ อากาศก็ร้อนพอสมควรแต่ไม่เป็นผลกับบารมีหรอกนะคะโอ้ยเนาะอุปกรณ์เพิ่นแหมคือไม่ใช้หวดฮะ
โอ้นี่ ดูรังผิด
ไหนนี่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 
ก่อน
ไหน บ้านเราอยู่ไกลไหมนี่
ไม่ไกลหรอกครับ10 กว่าโล
แล้วตั้งใจมาแหย่ไข่มดแดงเนี่ยนะ
เนี่ยดูครูดูมันเปิดออกทำไมเนี่ย
ฮะโอ้ยแล้วจะซูมเข้าไปยังไงแล้วคะท่านผู้ชม เราต้องแหย่ให้รังเปิดออกก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเคาะไม้เพื่อให้ไข่แล้วก็ตัวนั้นหล่นออกจากรังค่ะ
เอายาก
มันเอายากแล้วก็กิ่งมันดูเนอะคือเราแหย่ไปกินเองบ่
มันอยู่ตรง ค่ะ
เอานะนึกว่าแหย่ไปให้ครูอุ่น
วันนั้นหนูให้ครูอุ่นหมดเลย
บ่เอ๊ะกันติทัศน์ไม่ใช่บ่มากับเรา
กิตติทัศน์
เออกิติทัศน์เขาจบมาพี่ไม่ทั้งเท่าไหร่
เข้มโล่งหมดแล้วบอกครู มันยังไม่แตก
โอ้เข้าหู
เออนู่นเหนื่อย
ดู
มันจะได้
มาชมผลงานนะคะหลังจากที่แหย่แล้วก็เอาเทใส่แป้งมันค่ะโอ้ย <laughs> เยอะมาก กูจะไปยืนทำไมให้มดมันกัด
มัน
โอ้ยมีแต่ไข่แบบเต็มๆ
ถ้าหนึ่งอาทิตย์เดียวแหย่เสร็จมันก็จะไข่ต่อเลย
บ่ อาทิตย์หนึ่งบ่นี่ที่เรามาแหย่เนี่ย
ค่ะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ยมดแดงเยอะแยะกัดนะคะนี่ โดนรุมนะคะท่านผู้ชม
นุ่มโสมค่ะ
รู้ดี คัก นู่นไข่หล่นโอ้ยเสียดายมาก
มันก็หล่นนะครูว่ามันเอายาก
ดูอ่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะลูกศิษย์ ดิฉันแย่กับมดแดงให้หล่นออกจาก กระสอบได้นี่เป็นความสามารถพิเศษนะไม่มีใครทำได้เหมือนเขา
ค่ะไม่ต้องใช้สูตรเคมีด้วย
ดูไม่ต้องใช้สูตรอะไรทั้งสิ้นไข่เป็นกองๆอยู่
รวม อ่ะ
ครูก็ว่าโอ้
เหนื่อย
<laughs> จังหวะย่ำเท้านี่คืออะไร <laughs> ย่ำให้
มดแดง
ตัวมดแดงหล่น <laughs>
เป็นยังไง
ไม่ไหวนะ
จะสบาย
คิดได้ยังไงมาแหย่ไข่มดแดงกิโลละเท่าไหร่คะเดี๋ยวนี้เนี่ยขาย
อุ้ยโลละ300
300บ่
ค่ะ
เริ่มแรกนะมัน400นู่นน่ะ โอ้โหได้เยอะมากค่ะท่านผู้ชม
ดูบันไดว่ะ ตรงนี้มันจะไข่ตลอดเลย
เยอะแยะมากมาย โอ้ย ไม่อยากจะบอกว่าโดนกัดนะคะ จะเข้าไปใกล้ก็ไม่ได้ เนี่ยกำลัง โดนกัดดีเลยตอนนี้เนี่ย <laughs> ก็ยังจะอยากกินเนาะ <laughs> มีเอฟเฟกต์ ไข่มดแดงนี่ถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนสูงนะคะแหล่งอาหารที่มีโปรตีนสูงมากแล้วก็ยังอยู่สูงด้วยโอ้โห ไม่กล้าเข้าใกล้เลย มีเขาคนเดียวเท่านั้นที่จะกล้าทำแบบนี้
เร็วเร็ว
ว้าว เยอะมาก
ปังปุริเย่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 
ปังปุริเย ปังโพด ดูอะ ทั้งตัวนะคะทั้งไข่โอ้นี่น่าจะได้เกือบครึ่งโลแล้วนะคะเนี่ย2 ลังเนาะ ทรมาน <laughs> โดนกัดเดินผ่านตรงนี้ก็ไม่ได้
หนูอยากกินแกงใส่ไว้นะครูมันอร่อย
เนาะมีไหมหวายแถวนี้
นี่ค่ะ
อุ้ยเป็นตาแซบ โอ้ยบารมีเธอก็พาฉันมา
นั่นใช่ไหม
อยู่ท่ามกลาง
เดี๋ยวปุ๊บมันก็เปิดออกครูดูอัน
จ้ะ มันกระเด็นออกใช่ไหมจ๊ะ
เปิดมันก็ ไหลออกมาเลย
โอ้โอ้โอ้เจ็บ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 
ถ้า มันไข่รังเล็กๆมันก็ไข่
เนาะรังเล็กๆแต่อู้ยเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ย
ถ้าต้นไหน ถ้าต้นไหนไม่ไข่มันก็จะไม่ไข่เลย
โอ้แบบรังเล็กๆแต่ไข่เต็มเลย ดูโฉมหน้าผู้แย่
หมดแดงกัน
<laughs> เธอก็ช่างคิดนะ ขับมอไซค์มาแหย่ไข่มดแดงถึงโรงเรียน
ก็หนู มีความคิดนะครูอยากได้
โอ้
มันก็สรรหาทำ
ระวังมดแดงตรงนั้นที่เดินไปอะค่ะ ไม่เป็นอันถ่ายเลยค่ะ อะไรล่ะ
เนื้อมันหลังหนูมันทางนี้ไปไหนหมดแล้ว
เธอก็วิ่งมา โอ้ เอฟเฟกต์นี้คือ
จะตกสระแล้วครู
<laughs> โอ้ยกูก็ไม่ไหวเหมือนกันเลยค่ะ มดกัดไม่ใช่อะไรนะ แตกไปหมดเลย คนถ่ายก็ต้องหลบออกมานะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว ทำไมเธอไปทนอยู่กับมันได้ตรงนั้นโอ้ อยากกินของสูงก็ต้องลงทุนนะคะลงทุนเจ็บตัว <laughs> ในมดแดงนะคะในเยื่อของมดแดงนี่ก็จะมีกรดฟอร์มิกนะคะเวลาที่มดแดงเนี่ยกัดมันก็จะเยี่ยวใส่ทำให้เรารู้สึกแสบนะคะ เป็นกรดอ่อนชนิดหนึ่ง ทั้งเจ็บทั้งแสบเลยแหละงานนี้นะคะ
เวลามันเยี่ยวใส่ตาเนาะครู
โอ้ย ไปแล้วบอกแล้วใครจะไปหยิบออกมานั่นน่ะ
หนูก็หยิบออก
โอ้ยเธออย่าเหวี่ยงมาทางครู
ก็หัวครูนี่ ตายเลยจ้ะ
โอ้ยมันก็ไม่กัดเธอเนาะขนาดฉันกางเกงขายาว นู่นน่ะได้เยอะมากได้ใบไม้บนนั่นน่ะ
เนี่ย
ตายตาย ตายเอาออกมา โอ้ย พี่น้อง นู่น ทั้งไข่ทั้งตัวอุ้ยนู่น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 
นี่ตรงนี้มันจะมีแต่ไข่ใหญ่เลย
แกงใส่ผักหวานก็แซ่บนะเนี่ย
อ้าว
อู้ ดูมันไต่ออกนะคะ
แล้วก็จับอย่างนี้นะคะคุณครูก็จะสาดไป
ดู สาดไปจับโอ้ยนั่นไข่เอาไข่ออกไปด้วย มันก็จะลื่นๆเนาะมันก็จะลื่นๆแป้งมัน
นี่มันยังไม่มีแม่เป้งค่ะยังไม่เป็นแม่เป้ง
ยังไม่เป็นเป้ง โอ้ยจะออกอีกไหมนี่โอ้โห
โอ้ยครูมันกัดมือ
โดนกัดบอกยกไปที่อื่นยกไปที่อื่น
ย้ายก่อน เอาไว้ในเด็ก
เอาไว้แดดมันก็จะหนีแดดไหมล่ะหรือคนจะหนีแดดก่อนมด
โอ้ย
ฉันว่าแล้วเธอจะต้องไม่ทำให้ฉันผิดหวังเรื่องการแหย่ไข่มดแดง <laughs> ปังมากดูนะโอ้ยไข่นะเต็มมากเลยเนาะ ตอนนั้นอ่ะรังเดียวบ่
โอ้ยครูนี่ตรงรังมันเยอะเนาะตอนแรก แค่นี้ก็ครึ่งครูครึ่งครูอุ้ยแย่แบบไม่รู้จักเหนื่อยเลยครู
โอ้ นี่จะแหย่ไปขายหรือแหย่ไปกินคะนี่
แย่กินค่ะครูแจกพี่แจกน้องกิน
ป๊าด
พี่น้องเยอะ
จะแจกคนครูด้วยไหมคะ
เฮ้ยอย่ามาแจกตอนนั้นหนึ่งครูหนึ่งครูนาดาลงเฟซ
<laughs> เอาหนึ่งคู่อะไร
ครึ่งครู
ก็ครูไม่ได้อยู่เนาะ
ครูนาดาลงเฟซนั่นคุณลุงเขามาเอาเหมือนกับตลาดสดเองครูขี่รถมาเอาขี่รถมาเอา
เอา โอ้ยกระซามเลยครูอยู่อุบลครูจะมาได้ยังไง
บอก ครูไปทำไมครับ
ก็โควิดขึ้นก็อยู่บ้านฉันเก็บตัวอย่างมีความสุข
อ๋อ
มดกัด
นี่เขาเรียกว่าแม่เป้งมันนะคะนี่ทุกคน จะเป็นเป้งหมดแล้ว
ใกล้แล้วนะ กำลังเป็น
คือเราหยิบบอกให้หนูหน่อยนะคะ
โอ้ยโน
หยิบออกมาหนูนะหยิบเร็วๆอย่างนี้หยิบแล้วก็จับอย่างนี้
บอ เจ็บ เนี่ยจะให้ดูอันนี้แม่เป้งเนาะ
เอาครูมา เอ้ยกาย
นี่คือ ลักษณะขอ
ครู
งเป้งนะคะเป็นแม่เป้งก็คือระยะที่แบบ เป็นตัวแก่ของไข่มดแล้วนะคะอันนี้เรียกว่าลูกนางนะคะก็คือระยะที่เจริญเติบโตต่อจากระยะไข่ ลูกนาง แล้วก็นี้คือระยะ ที่เป็นไข่ มีการมาใช้ให้ครูทำให้อีกเลย
นี่ค่ะ
ค่ะ ซาวใส่เลยค่ะใช่ไหมนี่เขาจะซาวใช่ไหมนี่
มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไง
เนาะ เอเราอะแถวบ้านเราใส่น้ำอย่างนี้เลยไง
เอามดกัด
<laughs> คลิปนี้ต้องใช้แบบ ความพยายามมากกว่าจะได้มา เธอก็สรรหาทำเนาะบารมีเนาะ ก็ชอบอย่างนี้ ส่วนนี้ก็มีนะคะ ส่วนนี้ก็คือเมื่อตัวมดนะคะไต่ออกจนหมดแล้ว แล้วก็จะมาใส่น้ำไว้อย่างนี้ ส่วนที่อยู่ในนี้ก็มี โอ้พวกนี้เป็นแม่เป้งเยอะแยะแล้วค่ะ เนี่ยแม่เป้งเยอะแยะมากมายนะคะ
นี่ฝั่งนี้นะครับฝั่งที่ไม่มีมดแล้วอ่ะ
ไหนยกไปสิ
เห็นไหม
เนี่ย โอ้นี่แม่เป้งเต็มเลย ไปยกไป อะไรของเขาเนี่ย เนี่ยต้นมะม่วงต้นนี้น่าจะแบบดก น่าจะเยอะ โอ้ยมดกัด สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสุรภาชาแนลด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ